สวัสดีครับจากคลิปต่อเนื่องเมื่อ สองสาม วันที่แล้วนะฮะผมพูดเรื่องเกี่ยวกับการเล่นเป็นวง อ่า มันก็มีเรื่องของ อะไรนะ จังหวะทำนองแล้วก็อารมณ์ถูกไหมฮะ ทีนี้เมื่อเรามาเข้าในรายละเอียดของคำว่า จังหวะเนี่ยนะฮะ ในวงดนตรีสากลมีกลองเบสกีตาร์นะครับ และ อุปกรณ์สำหรับกลองที่เรียกว่า percussion percussion นี่ก็คือพวกเครื่องเคาะเครื่องเครื่องเคาะเครื่องอะไรต่างๆนะครับ ฉิ่งรวมถึงฉิ่งฉาบกองตะโพนกองบองโก้นะครับอะไรต่างๆบัคคาร่าผมไม่รู้นะมันเรียกว่าอะไรนะไอ้ที่แก๊บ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 เขย่าเขย่าอะไรนี่นะฮะ มันเป็นอุปกรณ์เครื่องให้จังหวะ อ่าคุณรู้ไหมว่าดนตรีเนี่ยความสนุกสนานจะตกเป็นหน้าที่ของตรงนี้นะครับเป็นหน้าที่ของกลองของเครื่องเคาะเครื่อง percussion เพราะฉะนั้นเวลาเราเล่นน้อยชิ้นนะผมพูดว่าเล่นอุปกรณ์สักสองสามชิ้นนะกีตาร์เบสกลองกีตาร์สองตัวกีตาร์ตัวเดียวนะครับ แล้ว อะไรในทีมที่เราจะต้องมาคิดถึงก็คือเรื่องของจังหวะเนี่ยเรามามองกันว่าในส่วนของ part เบส part กีตาร์เบสผมไม่พูดนะฮะมันก็จะมีวิธีเดินเบสเดิน grooving ของเบสแบบจังหวะหลายๆอย่างที่ควรจะต้องทำความเข้าใจนะครับซึ่งตรงนั้นแหละมันจะช่วยให้การทำวง แบบน้อยชิ้นเนี่ยมันมีความกระชับของการยืนพื้นของความแน่นของพื้นฐานของโครงสร้างทางดนตรีของวงนะฮะไม่ใช่ว่าโครงสร้างทางดนตรีอย่างอื่นผมจะไม่พูดกว้างของวงที่เราเลือกที่จะทำมันขึ้นมาเพื่อเล่นด้วยกันกับเพื่อนครับ เรามาดูก่อนนะฮะในผมจำไม่ได้แล้วแล้วผมก็ไม่ได้ทำตารางมาแล้วไม่ได้มาเชี่ยวชาญในเรื่องว่า กลองหรือกีตาร์ที่จะต้องตีในสัดส่วนในการนับหรือ grooving ตามจังหวะมาตรฐาน ของสากลที่เรียกนั้นน่ะมันมีระดับความเร็วเป็นการ เขาเรียกอะไรให้เลเวลของ น้ำหนักส่วนและวิธีการตี ของกลองซึ่งมันก็จะต้องส่งผลมาหากีตาร์เหมือนกันเรามาพูดง่ายๆก่อนเลยสมัยผมเป็นเด็กนะเรียนดนตรีเนี่ย ก็ ถูกฝึกให้ชี้ให้เห็นว่าจังหวะแบบนี้คือ begin นะ ตึงอ่ะมาตีกันอย่างนี้อาจารย์ก็บอก เห็นไหม เบสเล่นตาม เห็นไหมเบสเขาก็จะเล่นคู่หนึ่งคู่ห้าอย่างเงี้ยนะฮะ ส่วนกีตาร์นั้นก็ต้องมาฝึก ปั๊บตึงปั๊บตึงปั๊บตึง เนี่ยฮะนี่คือชุดหนึ่ง ลักษณะของ begin ซึ่งลักษณะของ begin นั้นก็จะไปเหมือนกับจังหวะโบเลโร ซึ่งจังหวะโบเลโรเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดก็น่าจะช้ากว่า begin นิดหนึ่ง นะแต่ใครจะเอามาเล่นช้าเล่นไวในการแสดงจริงก็ไม่ต่างกันเพราะฉะนั้นเพลงเหล่านี้จังหวะเหล่านี้มันไปอยู่ในไหน นะครับมันไปอยู่ในเพลงลูกทุ่งซึ่งเพลงลูกทุ่งของเราเนี่ยอ้างอิงยืนพื้นมาจากจังหวะที่เป็น Latin grooving หรือ Latin beat ซะส่วนมากนะครับเรามาเริ่มต้นด้วยจังหวะ begin ไปฝึกแล้วไปหาดูนะครับคนที่อยากจะเล่นด้วยดนตรีที่น้อยชิ้นเนี่ยการสร้าง grooving ร่วมกันระหว่างกีตาร์เบสกลองจะต้องเป็นพื้นฐานหลักให้กับโครงสร้างดนตรีก่อนนะครับซึ่งไอ้ตรงเนี้ยผมผมผมเชื่อว่า มือกีตาร์หรือนักดนตรีบ้านเราเนี่ยละเลยแล้วข้ามตรงนี้กันไปซะมากนะครับ จึงไม่ค่อยเห็น คนที่เล่น กีตาร์ เล่นกันแบบนี้นะครับซึ่งไอ้ตรงนี้มันมีมาแต่โบราณและมีแต่หลังงานและลาตินนะฮะ ผมก็จะจำได้ว่า beat แบบนี้มันเป็น begin กับโบเลโรนะครับ กลองก็ตีไป โตะตะปะ ปับ จึงจะเห็นว่าเพลงลูกทุ่งในสมัยก่อนนะครับ ตั้งแต่ไล่มาตั้งแต่เรายังไม่เกิดพ่อเรายังไม่เกิดด้วยนะฮะ จังหวะมักก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแล้ว ตัวเบสตัวกีตาร์ตัวกลองก็จะไปในทิศทางเดียวกันนอกนั้นก็เมื่อมันช้าก็จะมีพวกบองโก้มี percussion มีไอ้เครื่องเคาะเครื่องเขย่า แทมเบอรีนบ้างอะไรบ้างเข้ามาผสมนะครับเพื่อให้สัดส่วนมันเกิดความชิบชับชิบชับชิบชับกระชับแน่นขึ้นนะครับ ซึ่งแนวดนตรีแนวแบบนี้มันก็หายจางหายไปจากสังคมไทยไปซะเยอะแล้วแต่ว่า หลังจากนั้นไม่นานก็มีนักดนตรีรุ่นใหม่ๆไปหาเพลงแบบนี้มามาเล่นอย่างเพลงเอาเอาอะไรนะ หัวใจผมว่างนะของ อาจารย์สุรพลมาเล่นมาทำใหม่มาเป็นดนตรีแบบ อะไรนะ สหายสุรานะอ่าอ่ามาทำมีมีเยอะนะฮะเพลงที่เป็นลักษณะแบบนั้นนะครับเอาบีทตอนนั้นมาเปลี่ยนจังหวะมาเป็นช้าๆเป็นอะไรขึ้นเอ้าเรามาว่ากันดูบีกินก่อนนะ อ่า เมื่อคุณเริ่มเป็นอย่างนี้ จังหวะต่อมาอาจจะเป็นอ่าลักษณะแบบ wash นะครับ wash wash นี่ก็คือสามจุดสี่แป๊บตึงแป๊บแป๊บปึ่งแป๊บแป๊บปึ่ง ไอ้ทำเสียงแป๊บแป๊บนี่คือ นะ ไม่ใช่ตรงนี้นะฮะ มีบ้างจังหวะที่มันเป็นสายเปิดอ่ะตรงนี้ช่วยนะฮะ นี่เรียกว่าวอลซ์ก็คือ สามส่วนสี่ นะครับในหนึ่งห้องมีโน้ตตัวดำแค่สามตัวนะครับซึ่งจังหวะเหล่านี้ก็ยังอยู่ในเพลงสมัยใหม่ก็ยังมีนะฮะหลายเพลงแล้วก็ในเพลงยุคตั้งแต่ ตั้งแต่ดนตรีในเมืองไทยมาก็มีหลายเพลงที่ใช้ beat การนับแบบสามส่วนสี่นะครับ อ่ะนี่ไปสองจังหวะแล้วนะฮะก็คือ ปั๊บปั๊บตึงตับปั๊บปึ้งปั๊บปั๊บปั๊บ นะครับซึ่งพวกนี้จะเป็น beat นับที่นิยมในดนตรีสากลที่ผ่านมานะครับเราไม่เคยถูกฝึกเรื่องพวกนี้และไม่ได้เข้าใจเรื่องพวกนี้เวลาเราไปเล่นเป็นวงนะฮะเพลงมันมีหลากหลายและ variety มาก เมื่อเราตีไม่เข้าจังหวะบางคนตีคอร์ดได้นะฮะตีตีได้ถูกคอร์ดแต่ grooving ไม่ถูกต้องกับสัดส่วนดนตรีความเป็นวงหรือความกระชับบนพื้นฐานทางดนตรีที่จะรวมวงกันมันจึงไม่เกิดขึ้นคุณเล่นดนตรีกีตาร์เจ็ดแปดตัวถ้ามาเล่นวอลซ์นะครับคุณไม่ตีอย่างนี้เข้าด้วยกัน อีกคนตีก้องแก้งก้องแก้งก้องแก้งอีกคนหนึ่งฟังฟังฟัง ดนตรีคุณจะไปแน่นได้ยังไงล่ะครับเพราะคุณยังไม่เข้าใจ beat การนับในการตีคอร์ดให้เข้ากับพื้นฐานทางจังหวะที่เลือกใช้ในแต่ละเพลงนะเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือต้องไปดูนะครับมันจะมีเขาเรียกอะไรเลเวลของความเร็ว beat timing ในการนับนะครับ เป็นหกสิบ หกสิบสอง เจ็ดสิบเกินเจ็ดสิบนี่เรียกว่าจะต้องเป็น beat ของแทงโก้เป็นของตะลุงเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเรื่อยๆเป็น beat ของชาชาชา beat ของดิสโก้ นะครับจนเร็วขึ้นจะเป็นกอลชาต้องมาแบ่งห้องนับแบบสองส่วนสี่ก็พึ่ง นะฮะนี่กอลชาหรือจังหวะมาร์ชนั่นเองครับ เมื่อเราเข้าใจพื้นฐานของการตีคอร์ดเราก็มาไล่ทีละอันนะฮะเมื่อกี้ไปแล้วนะครับ begin โบเลโลอ่าวอลสามส่วนสี่ทีนี้ลองมาดูจังหวะอันหนึ่งเป็นตะลุงนะฮะ ตะลุงคืออะไร <laughs> มีเยอะนะที่เราไม่รู้ว่านั่นคือจังหวะตะลุงนะครับอย่างเพลงของพงเทพก็โดนชำนาญเพลงของอ่าอะไรหลายอย่างผมจำไม่ได้แล้วนะครับตะลุงคือตึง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  ตึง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 โต๊ะตึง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 โต๊ะตึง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 โต๊ะตึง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 โตึกตึกเนี่ยเป็นจังหวะตะลุงนะฮะ beat การเหยียบกระเดื่อง beat ของ การเล่นจริงๆโดยพื้นฐานสัดส่วนแบบนี้เป็นจังหวะที่สมัยก่อนเราเรียกว่าจังหวะตะลุง ฟังเหมือนหนังตะลุงไงไม่รู้นะนะแต่ผมไม่รู้ว่าภาษาลาตินจะเรียกว่าอะไรแต่ตะลุงนี่ผมเชื่อว่าน่าน่าจะไม่ใช่ภาษาลาตินเลยนะฮะ นะไอ้นี่ beat ตึงดึงดึงตึกโต๊ะตึงเขาเรียกว่าจังหวะอะไรม้าย่องนะสมัยก่อน นะเขาเรียกจังหวะม้าย่องนักดนตรีอายุเก่าๆตั้งแต่สามสิบสี่สิบปีลงไปเนี่ยจะเข้าใจเลยว่าจังหวะม้าย่องเนี่ยเขาจะรู้กันเลยนะมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ ซึ่งเพลงหลายเพลงนะมีสัดส่วนของการเล่นคอร์ดแบบนี้โดยในเพลงสมัยใหม่อย่างเพลงของน้ำหมูเอ่ยเพลงของอะไรเอ่ยหลายเอ่ยสัดส่วนเยอะนะครับ อ้าวเข้าใจแล้วนะฮะว่านี่คือลักษณะแบบตะลุงนะครับบางคนจะไม่เข้าใจว่ามันตีไงง่ายๆวิธีการจะตีคอร์ดจับ beat ของกลองดึงดึงดึงตึกโต๊ะตึงดึงดึงตึกโต๊ะเนี่ยมันก็จะตีคอร์ดตามนั้นนะครับเนี่ยคือที่มาของ grooving ของพื้นฐานของวงนะครับอ้าวมาดูจังหวะต่อไปแทงโก้นะครับ เราได้ดูหนังไหม True Lies นะอาร์โนลด์ สวาร์เซเนเกอร์แสดงกับอะไรนะผมจำชื่อไม่ได้ดาราหน้าเขาสวยๆอ่ะหน้าเขาสูงสูงหน้าเขาจะออกยาวๆนิดนึง ไอซิง อะไรสวิเกอร์อะไรเนี่ย ฮะเขาพอจบท่อนจบเขาก็บอกตะลุงไหมที่รักเนี่ยเขาก็ไปเต้นตะลุงเอ้ยไม่ใช่ตะลุงแทงโก้ไหมเขาก็เอาคาบดอกไม้แล้วถ้าใครดูนะฮะแทงโก้คือนะครับ เห็นไหมเพลงล็อกเพลงหนึ่งเพลงเลยนะ วันเด็กใช่ไหมจังหวะเป็นแทงโก้นะครับ คุณรู้ไหมว่ามันมายังไง นะวันเด็กใช่ไหมของคาราบาวใช่ไหมพี่ต่อยมือกลองอยู่ใกล้ๆนะครับ เนี่ยฮะเห็นไหมฮะ เขาก็จะ tap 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 เห็นไหมเรายังไม่รู้เลยว่าไอ้เพลงวันเด็กนี่มันเป็นจังหวะแทงโก้นะสัดส่วนแบบแทงโก้ แค่เขาเอา grooving ของการเดินทางของคอร์ดของจังหวะสัดส่วนนับอย่างนั้นมาทำให้เป็นล็อกใส่ distortion เข้าไป ไงมันไม่ dist อ่ะ อ๋อผมเสียบแจ็คที่เดียวอันนี้ อ่ะ เราเป็นนักดนตรีที่เลียนแบบจากรุ่นบรรพบุรุษ เราเลียนแบบได้แต่เราไม่รู้ที่มาที่ไปเราจะสูญเสียโอกาสที่เข้าใจมันลึกซึ้งกว่านั้นเยอะเลยนะครับ ผมยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆนี่คือพูดกันเห็นชัดเจนเลยนะครับแล้วก็ยังมีเพลงอีกเยอะเลยที่มันมีอะไรซ่อนอยู่ในนั้นว่ามันมายังไงมาจากไหนนะครับอ้าว ทีนี้เมื่อกี้ไปแล้วแทงโก้ตะลุงนะครับ ทีนี้มาดูจังหวะโซนซึ่งเป็นจังหวะที่เราคุ้นหูมากนะครับ จังหวะโซน อ่า นะ นะครับโซนก็คือ ผมไม่พูดดีกว่ามั้งนะเพราะคนเล่นกีตาร์ผมว่าน่าจะตีจังหวะนี้ได้เพราะมันแบบโอ้มันง่ายมากนะฮะ นะ นะครับก็คือปึงจึงจักจึงจึงจึง จึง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 เปลี่ยนข้องนี่จะเป็นตึงตึง ตึงจึงจัก ตึงจึงตึงจึง ตึงจึงตึงจึง เนี่ยฮะจังหวะโซนก็ยังไปใช้ใน beat ที่ โซนเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณเจ็ดสิบถึงน่าไม่น่าจะเกินร้อยร้อยห้าร้อยสิบเนี่ยผมจำไม่ได้นะฮะต้องไปดูเอามันจะมีตารางให้ดูว่า beat นับของการจังหวะแต่ที่เราเรียกมันจะมีความไวสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับผมก็พยายามจะไล่อย่างนั้นมาจริงๆมันมีอีกเยอะนะที่เป็นจังหวะที่ตีแล้วมีลักษณะแบบชื่อเรียกแยกเฉพาะอย่างถ้าเป็นลักษณะ begin bolero นะถ้ามีตี percussion แยกย่อยออกไปมีส่วนยกตรงนั้นขึ้นมาชื่อมันเปลี่ยนไปอีกนะฮะซึ่งผมมั่นใจว่ามีชื่อเรียกอีกนะครับ ซึ่งเราก็ไม่ได้ผู้เชี่ยวชาญแบบนั้นต้องไปถามคนที่เขาเรียนทางด้านดนตรีและของเอกกลองมาหรือ percussion มาในในวิไลในในมหาวิทยาลัยนะพวกนี้เขาจะมีชื่อมีต้องไปสอบว่าต้องตีอย่างนั้นได้ทำอย่างนี้ได้ beat นับอย่างนี้ได้ต้องตีถูกสัดส่วนนะ มันมีรายละเอียดเยอะเลยนะครับผมไม่ได้ไปเรียนนะฮะแต่ผมว่าอยู่กับมันนานนะฮะก็เลยเอามาเล่าบอกเล่ากันฟังได้นะครับเอามาถึงโซนนะ ทีนี้มาถึงดิสโก้ นะ เห็นว่าจังหวะซอยปั๊บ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 เนี่ยมันจะเป็น beat นับของต้นโต๊ะ โต๊ะ โต๊ะ นี่ลักษณะแบบดิสโก้ดิสโก้ก็จะมีแยกกันไปอีกว่าดิสโก้แบบไหน แบบดิสโก้แบบ hi-hat มือเดียวนะ หรือ hi-hat สองมือตีสลับ โต๊ะ โต๊ะ โต๊ะไอลักษณะแบบนี้นะฮะซอยอย่างเงี้ยก็คือเราพยายามสร้าง beat ให้เข้ากับ percussion ของกลอง percussion ของกลองคืออะไร ก็ทุกตัวนั่นแหละฮะ hi-hat เอ้ย snare เอ้ย cowbell เอ้ย bongo เอ้ย tom หนึ่ง tom สอง floor tom เอ้ยที่เขา อะไรพวกเนี้ยนะนี่คือ percussion ในการตี beat ของกลอง ถ้า grooving ของกลองก็แค่สัดส่วนที่ต้องตึกโต๊ะโต๊ะตึกโต๊ะโต๊ะตึกโต๊ะอะไรพวกนี้นะฮะ เอาละทีนี้ ดิสโก้พื้นฐานมันจะคล้ายๆกับโซนแต่มันจะไว นะเหมือนโซนไหม นี่คือดิสโก้นะฮะ เมื่อเราฝึกพวกนี้มากขึ้นนะครับมันจะทำให้ความกระชับในการเล่นของเราเนี่ยมันถูกสร้าง support ให้กับทีมให้กับวงที่มีเครื่องดนตรีน้อยชิ้น ต่อให้คุณมีกีตาร์ยี่สิบตัวบนเวทีกลองหนึ่งชุดเบสหนึ่งชุดหรือกลองห้าชุดบนเวที ถ้าบอกดิสโก้แล้วมันต้องไปทางเดียวกันหมดทุกคนจะต้องเล่นออกมา beat พร้อมกันเพราะนั้นเลยไม่จำเป็นจะต้องมีเครื่องดนตรีมากเกินไป นะครับนี่คือสิ่งที่ผมยืนยันนะครับสามชิ้นเอาอยู่หมดนะครับแค่คุณอยากจะเล่นเพลงไทยมนต์เพลงคาราบาวเพลงอะไรเป็นจังหวะดิสโก้กลองขึ้นมาเบสขึ้นมาตึงดึงดึงดึงแค่นี้นะข้างล่างนี่ฟังกระหึ่มเท่ากับวงเจ็ดแปดชิ้นเลย ไม่เชื่อลองไปทำดูฮะผมไม่ได้พูดเกินเลยนะ อ่าเพราะว่ามันมันถ้าสิบกีตาร์สิบตัวอยู่บนเวทีตี beat ดิสโก้มันก็จะออกมาเหมือนกันหมดถูกไหมฮะไม่มีใครเหลื่อมใครล้ำใครแยกย่อยออกมาเสียงมันจึงเป็นเสียงเดียวที่หนาบนเวทีเท่านั้นเอง แต่ถ้าคุณคนเดียวสามารถเอาอยู่ แล้วยอมนิดหน่อยก็คือเวลาโซโล่เล่นเหมือนเพลงจริงทุกอย่างเวลาโซโล่กลองกับเบสมันก็จะ คุมไปหมดแล้วเมื่อเล่นเพลงช้าที่เป็นแบบเพลง slow rock เพลงป๊อปผมมีวิธีแนะนำอย่างนี้คือ นะครับ นะครับ กีตาร์ของคุณจะต้องมีความกังวานที่เรียกว่าเหลือหางไว้สำหรับ transform progress chord ไปคอร์ดอื่น มันจึงเหมือนลักษณะมี organize มีโครงสร้างตัวกลางที่เราเรียกว่าออร์แกนสมัยก่อนเราเรียกว่าออร์แกนเนี่ยเพราะว่าออร์แกนเป็นตัวคุมคอร์ดให้โครงสร้างของดนตรีที่เล่นกันอยู่เป็น beat ที่ไม่ต่อเนื่องเรียกว่า beat เป็น dot beat อย่างเสียงกลองเสียงเบสมีโน้ตมี duration ทำมันที่มีห้องว่าง dead air คือห้องว่างของอากาศ ไอตัวออร์แกนเนี่ยนะครับก็คือเราเรียกว่าออร์แกนเพราะว่ามันเป็นส่วนชิ้นกลางเพื่อเชื่อมประสาน beat เหล่านั้นให้ มีความเป็นเนื้อเดียวกัน จึงมีคอร์ดแช่ไว้ นะ เหตุผลที่ผมทำเสียงกีตาร์ให้เป็นแบบนี้นะครับ ดูนะครับ อย่างเงี้ยฮะมีหาง เห็นไหม เนี่ยผมยกเปลี่ยนคอร์ดไอเสียงแว่งข้างหลังมันยังอยู่นะครับ สมมติว่า ไม่ นะฮะ ก็คงต้องมีสักวัน เห็นไหม มันยังอยู่นะยกมือออกก็ตาม คล้ายเสียงเปียโน ไม่นาน ได้สมใจนะครับ มุ่งมั่นทุ่มเทเพียงใดกว่าจะได้มา หลายคน เห็นไหมครับเข้าใจยังในการสร้างเสียง grooving เครื่องดนตรีน้อยชิ้น หรือเสียงการคุม sound พื้นฐานโครงสร้างให้ เกิดความต่อเนื่องสวยงามกับเครื่องดนตรีอีกสองชิ้นสามชิ้นที่เหลือคือการเลือกใช้ เทคนิคในการ คงเสียงเดิมเอาไว้แล้วเกิดการเปลี่ยนย้ายไปเป็นคอร์ดด้วยเสียง delay และ reverb มีประโยชน์ตรงนี้นะครับมันจะไม่มีประโยชน์เลยเมื่อคุณมาใช้แบบนี้แบบนี้ฮะ มันจะลกมั่วไปหมดเลยนะครับเมื่อคุณต้องการที่ตีให้เป็นกระชับเป็น beat คุณก็เปลี่ยนเสียงมันให้เสียงมันกระชับขึ้นอย่างเช่นอย่างนี้นะฮะซึ่งผมทำไว้นะครับ เนี่ยฮะก็เป็นเสียงนี้ อ่าก็จะไม่มีหาง อ่า เอาหาย เอาหายไปไหนเนี่ย อ๋อมัน drop แป๊บหนึ่งนะครับ In the road, come and feel back more. Seem like just a butterfly. Feel back more.
No more
นะ จังหวะมาจังหวะสองส่วนสี่จังหวะนี้พอมันกระชับมันก็จะครบ ทั้งวงนะครับก็คงจะเท่านี้นะขอบคุณมากรายละเอียดปลีกย่อยต่างๆผมก็คงไม่ได้สามารถที่จะมาอธิบายได้ในคลิปเดียวนะครับ แต่เป็นวิธีที่ผมใช้แล้วมันก็ได้ผลนะ กับเครื่องดนตรีน้อยชิ้นเครื่องกีตาร์หนึ่งตัวสองตัวเท่านั้นเองคีย์บอร์ดไม่มีอย่างอื่นไม่มี กลองนี่ก็ไม่มีอะไรเบอร์ก็จงเวอร์ชันก็ไม่มีแต่ว่าใช้ความสามารถของมือกลองที่เขาจะต้องตีไปเคาะไปรักษาสัดส่วนดนตรีแบบนี้ไปเราไป โชว์งานแบบนี้ที่ไหนก็มักจะได้งานต่อเนื่องนะครับเพราะว่ามันสนุกแล้วก็ ทำให้เห็นว่า มันใช่นะถ้ามันไม่ใช่คงไม่มีใครว่าจ้างเราต่อ หรือจะชวนเราไปเล่นที่ไหนต่อนะครับ ก็คงจะไม่เอาแล้วไม่เอาพวกเองแล้วพวกเองเล่นแล้วมันมันรู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะนะฮะแต่ถ้ามันใช่นะครับคนฟังเขาจะตัดสินเองขอบคุณมากครับ